สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับสาวเนยอีกเช่นเคย ในวันนี้จะมาพูดถึงความน่ารักเนาะของสองพ่อลูกอีกเช่นเคย ไปเห็นไลฟ์สดที่ว่าเป็นไลฟ์สดอ่า ที่น้องอาอายเนาะไม่สบายแล้วบอสบอสนกพงศกรก็เข้าไปไลฟ์สดเขาไปเบิ้งไลฟ์สดนะคะ พี่น้องได้มีโอกาสเข้าไปดูไปเห็นบางช่วงบางตอนนะที่มีคนถามถึงเรื่องของรถแห่เสียงวิหค ที่กำลังมีคนให้ความสนใจมากๆในตอนนี้ เพราะว่าเป็นรถแห่ที่บอสนกทำขึ้นมา ยังไม่ได้มีการเปิดตัวรถแห่นะคะ วันเปิดตัวน่าจะเป็นวันที่หนึ่งตุลาที่จะถึงนี้เป็นรถแห่ไฮเทคเนาะที่ทันสมัยเออ แล้วก็เพิ่งไปรับรถมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็ต้องบอกว่าเป็นรถแห่ที่สวยจึ้งมากๆมีรูปของบอสนกพงศกรนะคะ ติดอยู่ข้างรถแห่ด้วยน่าจะเป็นคันสีชมพูขาวเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีคนถามเกี่ยวกับน้องอาอายเกี่ยวกับรถแห่ ก็คือมีคนถามว่าถ้าเป็นรถแห่น้องอาอายจะได้ขึ้นไหม หรือว่าถ้าน้องอาอายได้ไปขึ้นรถแห่กับบอสนกพงศกรคงจะเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็คนให้ความสนใจเยอะมากๆ วันนี้นะคะก็ได้คำตอบแล้วนะคะ บอสนกให้คำตอบในไลฟ์สดสำหรับคนที่มีงบน้อยเนาะอยากจ้างรถแห่อยากดูพ่อลูกนะคะ ก็สำหรับรถแห่นะคะ ในวันเปิดตัวเนาะวันที่หนึ่งน่าจะหนึ่งตุลาเนาะน้องอาอายนะคะได้ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะในวันเปิดตัว แต่ว่าหลังจากนั้นหลังจากเปิดตัวแล้วถ้ามีงานจ้างนะคะ ก็แล้วแต่เจ้าภาพนะคะแล้วแต่เจ้าภาพในที่นี้ก็คือ นอกนั้นแล้วแต่เจ้าภาพก็คือถ้าเช็คว่าเอาพ่อลูกนะคะ ก็จะได้ทั้งน้องอาอายแล้วก็ได้ทั้งบอสนกพงศกร แต่ถ้าไม่เช็คเอาพ่อลูกเช็คเอาแค่บอสนกนะคะ ก็จะได้แค่บอสนกหรือว่าก็แล้วก็จะมีบอสนกแล้วก็นักร้องอีกประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ ที่ไปร่วมในรถแห่ในแต่ละครั้งที่โดนจ้างไป ซึ่งถ้ามีใครอยากจ้างน้องอาอายอยากเห็นน้องอาอายก็สามารถทำสัญญา เออทำสัญญาได้ว่าจะจ้างน้องอายก็จะไปขึ้นรถแห่ด้วยสำหรับราคารถแห่หลายคนก็สงสัย เพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็ยังไม่ทราบในตรงนี้เนาะราคาจ้างรถแห่เนาะไม่แพงเลยค่ะทุกคนเริ่มต้นแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน เท่านั้น อันนี้คือราคาเริ่มต้น basic basic เลยนะคะทำการแสดง สาม ชั่วโมงเต็มสำหรับรถแห่อ่าเสียงวิหค แล้วก็ จะมีศิลปินนะคะ ขึ้นตามงบเออถ้าสมมติเจ้าภาพเพิ่มงบเพิ่มอะไรให้ก็ แล้วแต่มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าถ้างบห้าหมื่นนะคะ งบห้าหมื่นจะได้อะไรบ้าง งบห้าหมื่นที่แน่ๆนะคะ ก็ได้บอสนกพงศกรนะคะ ทุกคนได้บอสนกพงศกรน่าจะอยู่ที่ห้าหมื่นห้าแล้วก็นักร้องนะคะ ที่แน่ๆนะคะ สามถึงสี่ คนนะคะ นักร้องในวงที่เอามาขึ้นด้วย แล้วแต่ ว่าจะเอาใครไปนะคะ อันนี้ยังไม่ทราบว่าจะเอาใครไปประจำรถแห่หรือว่าอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือมีบอสนกพงศกรสำหรับน้องอาไอก็แล้วแต่บางโอกาสบางที่คนไม่เช็คกับน้อง แต่ว่าพ่ออยากเอาน้องไปก็สามารถเอาไปได้ เพราะว่าน้องก็ไม่ได้ว่าง ทุกวันน้องอาจจะติดเรียนติดอะไรแล้วแต่โอกาสแล้วแต่ ความเหมาะสมในแต่ละวันนะคะ ทุกคน สำหรับ ห้าหมื่นห้าพัน ก็มีบอสนกแล้วก็ นักร้องอีกสี่ท่านนะคะ ก็ บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับ ราคาจ้าง ถึงจะ ห้าหมื่นห้าพัน ก็ยังคุ้มค่ะทุกคน เพราะบอสนกพงศกรบอกว่าจากที่เคยไปเอ่อคอนเสิร์ตหรือว่าจากที่เคยไปทำคอนเสิร์ตไม่ว่าจะรวมเวทงเวทีอะไรนะคะ ก็ เจ้าภาพต้องคนจัดงานหรือว่าเจ้าภาพต้องใช้งบนะคะ หลักแสนเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการจ้างวงดนตรีอะไรมาทำการแสดงด้วยเนาะแต่อันนี้แค่ห้าหมื่นห้าพันนะคะ แต่สามารถเปิดเป็นเวทีได้รถแห่เป็นรถแห่สมัยใหม่ เป็นรถแห่รูปแบบของคอนเสิร์ตค่ะทุกคนก็แบบสามารถ เปิดอ่าเปิดข้างรถแห่ทำให้มันเปิดได้เพื่อที่จะ ทำเป็นคล้ายๆเวทีนะคะ มีลำโพงหมุนมีไฟมีอะไรครบทุกอย่างเหมือนเป็นมินิคอนเสิร์ต อ่า วงเสียงอ่าวิหคเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรถแห่คันนี้เป็นรถแห่คันแรกแล้วก็มีกระแสคนให้ความสนใจเยอะมากๆนะคะ ทุกคนสำหรับรถแห่คันนี้ นี่ก็จะเป็น รายละเอียด เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรถแห่ที่หลายคน อยาก ให้ความสนใจแล้วก็หลายๆคนนะคะ สอบถามมาเยอะว่าน้องอายอยากไปขึ้นอะไรไหมสรุปแล้วก็คือขึ้นนะคะ ถ้า ทางเจ้าภาพ checklist นะคะ บอกว่าน้องอายต้องมาขึ้นหรือมีการทำสัญญาอะไร แล้วแต่ละเจ้าภาพแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าภาพว่าจะเอาน้องอายไปหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆวันเปิดตัวนะคะน้องอายขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะทุกคน เมื่อพูดถึงรถแห่เนาะในความคิดของสาวเนยเองจะบอกว่า มันคุ้ม เออถ้าถ้าสมมุติว่าคนบางคนแบบบางคนหรือว่าบางเจ้าภาพที่งบ ไม่พอที่จะจ้างเสียงวิหคเต็มวงมันหลักแสนเนาะ อยากจ้างอ่าอยากดูน้องอาอายแต่ไม่รู้จะจ้างยังไงนะคะเพราะว่าเสียงวิหคก็ไม่ได้มีมินิคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเข้าพงเข้าผับเหมือน อ่า วงอื่น แต่ว่าเสียงวิหคก็มีนี่ค่ะรถแห่ก็สามารถจ้างได้แล้วก็ติ๊กเอาน้องอาอายติ๊กเอาบอสนกนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เริ่มต้นที่ สองหมื่น กว่า แต่ถ้ามีบอสนกน่าจะประมาณราคาหลัก สี่ถึงห้าหมื่น นี้ก็ถือว่าคุ้มได้ดูน้องอาอายได้ดูบอสนกพงศกรนะคะ ไม่ต้องไปจ้างเวทีใหญ่ถ้างบไม่พอเนาะสำหรับบางคนที่อยากดูความน่ารักของพ่อกับลูกนะคะ แต่ถ้าใครงบเยอะเจ้าภาพงบเยอะก็จ้างวงใหญ่ไปดูก็จะได้เห็นพี่แพรวธิดาได้เห็นดนธนดลอันนี้ไม่ทราบว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าก็กำลังมีกระแสเหมือนกันเพราะเป็นนักร้องชายที่มีกระแสมากๆในตอนนี้เช่นเดียวกันแม่ยกพ่อยกกำลังทยอยตามมาเลยนะคะสำหรับพี่ดนธนดลนักร้องคนใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะในไลฟ์สดของเสียงวิหคนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง สำหรับไลฟ์สดที่สาวเนยได้ดูนะคะก็เป็นไลฟ์สดที่น้องอาอายนะคะไม่สบายเนาะก็เป็นความน่ารักที่ น้องไม่สบายวันนั้นก็ได้ลาครูนะคะไม่ได้ไปโรงเรียน ไปไลฟ์สดกับพ่อลูกแล้วก็โมเมนต์ที่น่ารักที่เราได้เห็นในไลฟ์สดสำหรับคนที่ได้ดูเนาะก็อยากจะ ให้ไปดูกับตาเองว่ามันน่ารักแค่ไหนเพราะว่าสาวเนยไม่สามารถเอาคลิปมาประกอบได้เนาะเพราะมันติดอะไรหลายๆอย่างแต่พูดให้ฟังได้พูด reaction reaction ในการดูนะคะ reaction ที่นี้คือแบบความรู้สึกนะคะที่ได้ดูแล้วรู้สึกยังไงก็ต้องบอกว่าน่ารักมากๆแล้วน้องก็เป็นคนที่เต้นนะคะได้น่ารักดูดิกมากๆได้ฉายาเขาบอกว่าได้ฉายาตอกแตกเพื่อนว่าเพื่อนเว้าผิดนะ อันที่พ่อเขาบอกว่าลาเป็นสลัดตอกแตกอัน สายาตอกแตกมานะสายาตอกตอก ก็คือเป็นฉายาดาวติ๊กตอกเพราะว่าน้องเต้นแล้วก็มีความทะเลนในตัวเองในความเป็นเด็กน้อยอายุสิบเอ็ดแล้วก็มีความน่ารักแล้วบอสนกพงศกร ก็ไลฟ์สดเข้าไปไลฟ์สดกับน้องเพราะว่าน้องก็น่าจะพักผ่อนนอนอยู่บอสนกว่ามากวนเพิ่นมาจังซี่ นี่แหละค่ะก็มาพูดถึงความน่ารักแล้วก็พูดถึง เรื่องรายละเอียดของรถแห่ที่หลายคนสงสัยแล้วก็อยากรู้ว่าน้องอาอายจะได้ขึ้นรถแห่กับบอสนกพงศกรหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ก็นี่แหละค่ะมา อธิบายเล็กๆน้อยๆให้ เอฟ ซี พอหายคิดถึงเพราะว่า เวลาลงข่าวสองพ่อลูกนี้ก็คือคนให้ความสนใจเยอะมากๆ เอฟ ซี ให้ความสนใจ เอฟ ซี มาเม้นมาพูดคุยกันนะคะเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยก็ว่าได้อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะมากๆสำหรับคนที่ให้ความสนใจกับคลิปของสาวเนย Esarn kabkhao สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงคำว่าสวัสดีค่ะ